จิตตสังเขปบทที่สิบห้า จำแนกจิตโดยโลกิยจิตและโลกุตตรจิต ก่อนอื่น ควรเข้าใจความหมายของคำว่าโลกในวินัยของพระอริยเจ้า ตามที่พระผู้มีพระภาค ทรงแสดงในสังยุตตนิกาย สลายตนวรรค ฉันนวรรคที่สี่ ปโลกสูตร มีข้อความว่า หนึ่งร้อยหนึ่ง ครั้งนั้นแล ท่านพระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่เรียกกันว่าโลก โลกดังนี้ ด้วยเหตุเพียงเท่าไหร่หนอ จึงเรียกกันว่าโลก พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกละอานนท์ สิ่งใดมีความแตกสลายเป็นธรรมดา นี้เรียกว่าโลกในอริยวินัย ก็อะไรเล่ามีความแตกสลายเป็นธรรมดา จักขุแล มีความแตกสลายเป็นธรรมดา รูปมีความแตกสลายเป็นธรรมดา จักขุวิญญาณมีความแตกสลายเป็นธรรมดา จักขุสัมผัส มีความแตกสลายเป็นธรรมดา สุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนา ที่เกิดขึ้นเพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัย มีความแตกสลายเป็นธรรมดา ข้อความละต่อไป ตลอดไปจนถึงทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ เป็นธรรมดาของพระอริยเจ้า แต่ไม่ใช่ธรรมดาสำหรับผู้ที่ยังไม่ประจักษ์การเกิดขึ้น และดับไปของสภาพธรรม ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าผู้ที่จะเป็นพระอริยบุคคลต้องประจักษ์การเกิดดับของสภาพธรรมที่ปรากฏจริงๆ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกละอานนท์ สิ่งใดมีความแตกสลายเป็นธรรมดา นี้เรียกว่าโลกในอริยวินัย โลกคือทุกสิ่งที่เกิดดับ ฉะนั้นสภาพธรรมซึ่งไม่เกิดดับเท่านั้นที่ไม่ใช่โลก เป็นสภาพธรรมที่พ้นจากโลก เหนือโลก เป็นโลกุตระ คือพระนิพพาน เมื่อจำแนกจิตเป็นประเภทโลกิยะและโลกุตระนั้น จิตใดที่ไม่ประจักษ์แจ้งลักษณะของนิพพาน คือไม่มีนิพพานเป็นอารมณ์ จิตนั้นเป็นโลกิยะจิต จิตใดมีนิพพานเป็นอารมณ์ โดยดับกิเลส หรือมีนิพพานเป็นอารมณ์ โดยดับกิเลสแล้ว จิตนั้นเป็นโลกุตระจิต ผู้ที่จะเป็นพระอริยบุคคลนั้น ต้องอบรมเจริญโลกิยปัญญา ซึ่งรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรม โลกิยปัญญา ไม่ใช่การรู้วิธีสร้างเครื่องมือวิทยาศาสตร์ต่างๆ การรู้อย่างอื่นที่ไม่ใช่การรู้ลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมนั้น ไม่ใช่โลกิยปัญญาในพระพุทธศาสนา โลกิยปัญญารู้ลักษณะของโลก คือสภาพธรรมที่ปรากฏทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ ซึ่งไม่ใช่นิพพาน ฉะนั้น นอกจากมรรคจิตสี่ดวง ซึ่งเป็นโลกุตตรกุศลจิต ที่มีนิพพานเป็นอารมณ์ โดยดับกิเลส และพลจิตสี่ดวง คือ โลกุตตรวิบากจิต ซึ่งมีนิพพานเป็นอารมณ์ โดยดับกิเลสแล้ว จิตอื่นทั้งหมดเป็นโลกิยจิต โลกุตตรจิตทั้งหมดมีแปดดวงสี่คู่ คือ โสตาปัตติมัคคจิตหนึ่ง โสตาปัตติผลจิตหนึ่ง สกทาคามิมัคคจิตหนึ่ง สกทาคามิผลจิตหนึ่ง อนาคามิมัคคจิตหนึ่ง อนาคามิผลจิตหนึ่ง อรหัตตมัคคจิตหนึ่ง อรหัตตผลจิตหนึ่ง เมื่อโสตาปัตติมัคคจิตเกิดขึ้น ทำกิจดับกิเลส โดยมีนิพพานเป็นอารมณ์ดับไปแล้ว โสตาปัตติผลจิตก็เกิดสืบต่อ และมีนิพพานเป็นอารมณ์ โดยดับกิเลสแล้ว โสตาปัตติมัคคจิต เป็นโลกุตตรกุศลจิต เป็นปัจจัยให้โลกุตตรวิบากจิต คือโสตาปัตติผลจิตเกิดสืบต่อ จากโสดาปัตติมัคคจิตทันที โดยไม่มีจิตอื่นเกิดขั้นได้เลย การให้ผลของโลกุตตรกุศลนั้น ให้ผลทันที เป็นอกาลิโก ไม่ต้องรอถึงชาติหน้า อกุศลและกุศลอื่นๆนั้น ให้ผลทันทีที่ดับไป ยังโลกุตตรกุศลไม่ได้เลย ผู้ที่อบรมเจริญสมถภาวนา จนฌานกุศลจิตเกิด แล้วยังไม่มีฌานวิบากจิตเกิด ในขณะที่เป็นมนุษย์ เพราะฌานวิบากจิตทำกิจปฏิสนธิ ภวังคกิจ และจุติกิจในพรหมโลก ผู้ที่ฌานจิตไม่เสื่อมนั้น ฌานกุศลจิตจะเกิดก่อนจุติจิต เมื่อจุติจิตดับ ฌานกุศลจิตที่เกิดก่อนจุติจิตนั้น เป็นปัจจัยให้ฌานวิบากจิตทำกิจปฏิสนธิในพรหมโลกภูมิใดภูมิหนึ่ง เช่น ปฐมฌานกุศลจิต เป็นปัจจัยให้ปฐมฌานวิบากจิตทำกิจปฏิสนธิในปฐมฌานพรหมภูมิ สูงขึ้นตามลำดับไปจนถึงอรูปฌานกุศล คืออากาสานัญจายตนะกุศลจิต เป็นปัจจัยให้อากาสานัญจายตนะวิบากจิต ปฏิสนธิในอากาสานัญจายตนะภูมิ สูงขึ้นตามลำดับไปจนถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะกุศลจิต เป็นปัจจัยให้เนวสัญญานาสัญญายตนะวิบากจิตทำปฏิสนธิกิจ ในเนวสัญญานาสัญญายตนะภูมิ กรรมอื่นๆนั้น ต้องมีจิตอื่นเกิดขั้นมากมายกว่าจะถึงกาลเวลาที่จะให้ผล แต่กรรมประเภทเดียวที่ให้ผลโดยจิตอื่นเกิดขั้นไม่ได้เลย คือโลกุตระกุศลกรรม ทันทีที่โลกุตระกุศลจิตดับ โลกุตระวิบากจิตก็เกิดต่อทันที เพราะโลกุตระวิบากจิตไม่ทำปฏิสนธิกิจ ภวังคกิจ จุติกิจ และกิจอื่นๆ เช่นวิบากจิตอื่นๆเลย ในอัฏฐสารินี อัฏฐกถา ธรรมสังคณีปกรณ์ จิตตุปาทกัน อธิบายจุรันตระทุกะ มีข้อความว่า ชื่อว่าโลกิยธรรม เพราะประกอบในโลก โดยเหตุที่นับเนื่องอยู่ในโลกนั้น ชื่อว่าอุตรธรรม คือธรรมอันยิ่ง เพราะข้ามพ้นขึ้นจากโลกนั้น ชื่อว่าโลกุตรธรรม เพราะข้ามขึ้นจากโลกนั้น โดยเหตุที่ไม่นับเนื่องอยู่ในโลก จิตเจตสิกรูปเป็นสังขารธรรม เป็นสภาพธรรมที่เกิดดับ แม้โลกุตระจิตและเจตสิกที่มีนิพพานเป็นอารมณ์นั้น ก็เกิดดับ แต่ที่จำแนกจิตเป็นโลกิยจิต และโลกุตระจิตนั้น ก็เพราะโลกุตระจิตมีนิพพานเป็นอารมณ์ โดยดับกิเลส ในวงเล็บมรรคจิต และโดยกิเลสดับแล้ว ในวงเล็บพลจิต ข้อความในขุททกานิกาย จุลนิเทศ ภาคสอง โมฆราชมานวกะปัญหานิเทศ ตรงกับสังยุตตนิกาย สรายตนวรรค สุญญสูตร ข้อหนึ่งร้อยสอง ซึ่งมีข้อความว่า ครั้งนั้นแล ท่านพระอานนท์ด้วยทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่เรียกกันว่าโลกว่างเปล่า โลกว่างเปล่าดังนี้ ด้วยเหตุเพียงไรหนอ จึงเรียกว่าโลกว่างเปล่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกละอานนท์ เพราะว่างเปล่าจากตน หรือจากของของตน ฉะนั้น จึงเรียกว่าโลกว่างเปล่า อะไรเล่าว่างเปล่าจากตน หรือจากของของตน จักขุแล ว่างเปล่าจากตน หรือจากของของตน รูปว่างเปล่าจากตน หรือจากของของตน จักขุวิญญาณ ว่างเปล่าจากตน หรือจากของของตน จักขุสัมผัสว่างเปล่าจากตนหรือจากของของตน สุขเวทนา ทุกขเวทนา หรืออทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้น เพราะจักขุสัมผัสเป็นปัจจัย ก็ว่างเปล่าจากตน หรือจากของของตน ข้อความละต่อไป ใจว่างเปล่าจากตน หรือจากของของตน ธรรมายตนะ ว่างเปล่าจากตน หรือจากของของตน มโนวิญญาณ ว่างเปล่าจากตน หรือจากของของตน มโนสัมผัส ว่างเปล่าจากตน หรือจากของของตน สุขเวทนา ทุกขเวทนา อทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้น เพราะมโนสัมผัสเป็นปัจจัย ก็ว่างเปล่าจากตน หรือจากของของตน ฉะนั้นจึงเรียกว่าโลกว่างเปล่า จบสุญญสูตรที่สอง ไม่ใช่ว่าไม่รู้อะไรเลย ก็จะทำให้ว่างได้ โดยที่ไม่รู้ว่าอะไรว่าง ว่างจากอะไร ว่างอย่างไร แต่จะต้องรู้ตามความเป็นจริงว่า ที่ว่างจากตน หรือว่างจากความเป็นของของตน เพราะเป็นสภาพธรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปแต่ละอย่าง ทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจ บางท่านอาจจะมีความรู้สึกว่า บางวันเหมือนกับไม่มีอะไรที่เป็นของของเราเลย และทำไมจึงไม่รู้สึกอย่างนี้มาก่อน แต่ก่อนเคยยึดถือว่าเป็นเรา และเป็นของเรา แต่อยู่ๆวันหนึ่ง ฟังธรรมบ่อยๆมากๆเข้า ก็เกิดนึกขึ้นมาว่า ไม่เห็นมีอะไรที่จะเป็นของของเราสักอย่างเดียว ไม่น่าที่จะหลงยึดถือว่าเป็นของของเราเลย เพียงคิดเท่านั้นไม่พอ เพราะดับกิเลสไม่ได้ ซึ่งถ้าไม่รู้ ก็อาจคิดว่าได้ปัญญามากแล้ว ใกล้ต่อการที่จะเป็นพระอริยบุคคลแล้ว เพราะว่าแต่ก่อนนี้ไม่เคยคิด ไม่เคยรู้สึกอย่างนี้ บางท่านก็เกิดความรู้สึกว่า อัศจรรย์ที่คิดอย่างนั้นได้ แต่ให้ทราบว่านั่นไม่ใช่หนทางที่จะดับกิเลส เพราะยังไม่รู้ลักษณะของนามธรรม ซึ่งเป็นธาตุรู้ เป็นสภาพรู้ที่กำลังเห็น กำลังได้ยิน กำลังได้กลิ่น กำลังรู้สิ่งที่กระทบสัมผัส และคิดนึก เป็นต้นนั้น ไม่ใช่ตัวตนอย่างไร เมื่อยังไม่ระลึกศึกษา พิจารณา สังเกต อบรมเจริญปัญญา รู้ลักษณะของสภาพธรรมที่กำลังปรากฏ ก็ยังไม่เข้าถึงอัตถะ คือลักษณะที่แท้จริงของนามธรรมและรูปธรรม จึงไม่สามารถประจักษ์ลักษณะที่เกิดขึ้นและดับไปของนามธรรมและรูปธรรม ซึ่งกำลังเป็นโลกที่เกิดดับอยู่ในขณะนี้ ฉะนั้น ไม่ว่าจะคิดจะเข้าใจลักษณะของนามธรรมและรูปธรรมอย่างไร ก็อย่าหลงคิดว่า เป็นปัญญาที่สามารถดับกิเลสแล้ว เพราะถ้าสติไม่เกิด ไม่ระลึก ไม่รู้ ไม่พิจารณาลักษณะของสภาพธรรมที่ปรากฏ จนประจักษ์ลักษณะที่ต่างกันของรูปธรรมและนามธรรมจริงๆ ทางมโนทวารทีละลักษณะ ซึ่งเป็นการประจักษ์แจ้งชัดเจน ปัญญาก็ยังไม่ได้เจริญขึ้น จนสามารถรู้ว่าสภาพธรรมทั้งหลาย เป็นเพียงโลกซึ่งว่างเปล่า สูญจากการที่จะยึดมั่นว่าเป็นตัวตนสัตว์บุคคลได้ ในขุททกนิกายจุลนิเทศ ภาคสอง โมฆราชมานวกะปัญหานิเทศ ข้อห้าร้อยห้า พระผู้มีพระภาคตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า ดูกละภิกษุทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน หญ้า ไม้ กิ่งไม้ ใบไม้ใด ที่มีอยู่ในเขตวิหารนี้ ชนพึงนำหญ้า ไม้ กิ่งไม้ ใบไม้นั้นไปเสีย เผาเสีย หรือพึงทำตามควรแก่เหตุ ท่านทั้งหลาย พึงมีความคิดอย่างนี้ว่า ชนนำเราทั้งหลายไปเสีย เผาเสีย หรือทำตามควรแก่เหตุบ้างหรือหนอ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ไม่ใช่อย่างนั้น พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่านั่นเป็นเพราะเหตุไร ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า เพราะสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่ตน หรือสิ่งที่เนื่องกับตนของข้าพระองค์ทั้งหลาย อย่างนั้นพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกราภิกษุทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกันแล สิ่งใดไม่ใช่ของท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงละสิ่งนั้นเสีย สิ่งนั้นอันท่านทั้งหลายละเสียแล้ว จักเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขตลอดกาลนาน ดูกราภิกษุทั้งหลาย รูปไม่ใช่ของท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงละรูปนั้นเสีย รูปนั้นอันท่านทั้งหลายละเสียแล้ว จะเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขตลอดกาลนาน เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ อันท่านทั้งหลายละเสียแล้ว จะเป็นไปเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขตลอดกาลนาน บุคคลย่อมพิจารณาเห็นโลก โดยความเป็นของศูนย์แม้อย่างนี้ ข้อความตอนท้าย พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูกระคามนิ เมื่อบุคคลเห็น ซึ่งความเกิดขึ้นพร้อมแห่งธรรมทั้งสิ้น ซึ่งความสืบต่อแห่งสังขารทั้งสิ้น ตามความเป็นจริง ภัยนั้นย่อมไม่มี เมื่อใด บุคคลย่อมพิจารณาเห็นโลกเสมือนหญ้าและไม้ด้วยปัญญา เมื่อนั้นบุคคลนั้นก็ไม่พึงปรารถนาภพหรืออัตภาพอะไรอะไรอื่น เว้นไว้แต่นิพพาน อันไม่มีปฏิสนธิ บุคคลย่อมพิจารณาเห็นโลกโดยความเป็นของศูนย์แม้อย่างนี้ เมื่อยังไม่รู้สึกว่า รูปที่เคยยึดถือเป็นของตน เวทนาความรู้สึกต่างๆ ซึ่งเคยรู้สึกว่าเป็นของตน สัญญาความจำต่างๆ ว่าเป็นเราชื่อนี้อยู่ในโลกนี้ มีกิจหน้าที่อย่างนี้ สังขารทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นกุศลธรรม หรืออกุศลธรรมทั้งหลายเสมอกับหญ้า ไม้ กิ่งไม้ ใบไม้ ก็ยังไม่สามารถละการยึดถือสภาพธรรม คือ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณได้ เมื่อไม่ได้ศึกษาพิจารณาพระธรรมที่พระผู้มีพระภาคทรงแสดง พร้อมกับการอบรมเจริญสติปัฏฐาน ก็ไม่ชื่อว่ารู้จักโลก แม้ว่าจะได้อยู่ในโลกนี้มานานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกี่ปี กี่ชาติ เมื่อไม่รู้จักโลก จะพ้นจากโลกได้อย่างไร ไม่ว่าจะสุขสักเท่าไหร่ ก็ไม่ได้สุขตลอดกาล เพราะความรู้สึกเป็นสุข เกิดขึ้นเพียงชั่วขณะจิต ซึ่งเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เมื่อไม่ศึกษาสภาพธรรมตามความเป็นจริง จะไม่รู้แม้แต่ว่าโลกคืออะไร และโลกมีอะไรบ้าง ทุกคนรู้ว่ามีสิ่งที่ปรากฏทางตา มีเสียง ข้อความละต่อไป เพราะเสียงปรากฏเมื่อได้ยินเสียง แต่ถ้าไม่มีสภาพรู้ ไม่มีธาตุรู้ ซึ่งกำลังได้ยิน เสียงก็ปรากฏไม่ได้ ฉะนั้น อารมณ์ต่างๆที่ปรากฏทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย ทางใจนั้น ย่อมแสดงให้รู้ว่า มีจิตซึ่งเป็นสภาพรู้ ธาตุรู้ ซึ่งเป็นโลกที่เกิดดับทุกขณะ และถ้าไม่มีอารมณ์ต่างๆปรากฏ ก็ไม่มีใครสามารถรู้ลักษณะของจิต ซึ่งเป็นสภาพรู้ที่กำลังเกิดดับได้ เมื่อเห็น ได้ยิน ได้กลิ่น ลิ้มรส สัมผัส แต่ไม่รู้ลักษณะของสภาพธรรมตามความเป็นจริง ซึ่งเกิดขึ้นแล้วดับไป สืบต่อกันอย่างรวดเร็ว ก็ยึดถืออาการสันฐานของสิ่งที่ปรากฏว่าเป็นสัตว์ เป็นบุคคลต่างๆ เป็นวัตถุสิ่งต่างๆ ตราบใดที่ยังไม่ประจักษ์แจ้งลักษณะที่เกิดดับของสภาพธรรมแต่ละขณะตามความเป็นจริง ก็ไม่ชื่อว่ารู้จักโลกตามความเป็นจริง แม้ว่าจะได้ศึกษาเรื่องของโลกโดยวิชาการต่างๆ ทางภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ วิทยาศาสตร์ แม้อีกหลายแสนล้านปีก็ตาม วิชาการทั้งหลายเหล่านั้นก็ไม่สามารถทำให้พ้นจากโลกนี้ได้ เพราะเมื่อไม่รู้จักโลกก็ย่อมพ้นจากโลกไม่ได้ โลกวันหนึ่งหนึ่งนั้นมีสาระอะไรบ้าง สุขเวทนาเกิดขึ้นแล้วก็ดับหมดไปทุกขณะ และจะให้สุขเวทนานั้น กลับคืนมาอีกไม่ได้เลย ส่วนผู้ที่ทุกข์ทรมานแสนสาหัส แม้อยากจะพ้นจากโลกสักเท่าไหร่ก็พ้นไม่ได้ เมื่อไม่รู้จักโลกตามความเป็นจริง จิตตสังเขป บทที่สิบห้ายังมีต่อ